แห่ยินดีสนั่น พระเอกหนุ่มคนดัง คุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานแล้ว ทำเอาแฟนๆต่างยิ้มแก้มปริไปตามๆกันเมื่อพระเอกหนุ่มช่องแปดอย่างมาร์คอภิวิชญ์ได้คุกเข่าขอหมอเตยแฟนสาวดีกรีหมอฟันแต่งงานแล้วค่ะ โดยว่าที่เจ้าสาวยังได้โพสต์ข้อความสุดประทับใจว่าเซอร์ไพรส์สุดในชีวิต เพราะเธอไม่เคยเซอร์ไพรส์เราได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว จนกระทั่งวันนี้ ตอนแรกคือใส่ชุดดำสุด fierce มาเลยจ้า แล้วเพื่อนบอกว่าไปต่อกินเหล้าต่อกันยังไม่เอะใจ ก็แบบโอเค ไปต่อไปต่อฮ่าฮ่าฮ่าจอดรถเสร็จจนลิฟต์เปิดมาเท่านั้นแหละ เห็นผ้าคลุมและชุดขาวน้ำตาไหลเลย รักมากนะ แปด ปีแล้วที่เราอยู่ด้วยกันมา ผ่านมาทั้งทุกข์และสุข ขอบคุณเธอมากๆ ไม่คิดว่างานมันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ และนัดเพื่อนมาได้เยอะขนาดนี้ ซึ้งมาก เพื่อนทุกคนมากันครบดีใจที่สุดในชีวิต เจอกันอีกทีวันงานแต่งทุกคน ซึ่งฝ่ายชายก็ยังโพสต์อีกว่า Finally she said yes รักเธอมากๆนะ รู้สึกเป็นคนที่โชคดีมากๆที่ได้คบกับเธอ ได้มีเธออยู่ด้วยกันมาตลอด เป็นชีวิตที่มีความสุขที่สุดเลย อยู่ด้วยกันตลอดไปนะ รักนะคะ แอดเตยพริม